สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับในช่อง DraKornMung สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวเนี่ยเจ้าน้องกระต่ายของเรานั่นเองนะฮะแต่ว่าเราก็ไม่ได้มารีวิว2ตัวนี้นะเราก็จะมารีวิวว่าสายพันธุ์กระต่ายที่นิยมเลี้ยงกันเนี่ยมีสายพันธุ์ไหนบ้างนะครับซึ่งผมก็ได้ยกตัวอย่างมาทั้งหมด13 สายพันธุ์ด้วยกันนะซึ่งอันที่จริงมันมีมากกว่านี้เนาะแต่ก็เป็นสายพันธุ์ที่ทุกคนอาจจะรู้จักหรืออาจจะไม่เคยเห็นแต่ว่าเชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะมีค่อนข้างเยอะเนาะสายพันธุ์นี้ผมก็ไม่ได้เรียงตามลำดับความนิยมเลี้ยงนะก็คือ สุ่มมาเนาะ13 สายพันธุ์ด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูกันว่า13 สายพันธุ์นั้นน่ะที่เราเอามาให้ทุกคนได้รับชมกันเนี่ยนะมีสายพันธุ์ไหนกันบ้างแล้วก็จะมีความน่ารักแล้วก็มีความน่าเลี้ยงมากน้อยแค่ไหนนะทุกคนนะนี่นะสองตัวนี้นะก็มีชื่อว่า เดือนหนาวกับดาวเหนือนะโอ้แผ่นดิน แอบกัดหูนะครับก็จะมีเนี่ยตัวนี้เดือนหนาวอันนี้ดาวเหนือนะครับเจ้าเดือนหนาวเนี่ยเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ลอปเนาะแล้วก็ส่วนเจ้าดาวเหนือเนี่ยเป็นสายพันธุ์เนเธอร์แลนด์ดวอร์ฟหรือที่เรียกสั้นๆว่าเป็นกระต่ายแคระหรือว่า ND นั่นเองนะทุกคนนะซึ่งอันที่จริงนะเราได้ซื้อมาอีกตัวหนึ่งเนาะชื่อว่าน้องเหนือเมฆนะซึ่งก็ผมมีลูกเป็นกระต่ายใน EP ก่อนหน้านี้นะผมได้อัปเดตไปแล้วเจ้าเหนือเมฆแต่ว่าณปัจจุบันเนาะน้องเสียชีวิตไปแล้วนะทุกคนก็เหลือเจ้า2ตัวนี้ก็คือเจ้าเดือนหนาวกับดาวเหนือนะครับซึ่งก็มีความน่ารักมากๆเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่าว่า13 สายพันธุ์นะที่นิยมเลี้ยงนะมันจะมีสายพันธุ์ไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะทุกคนนะ ซึ่งสายพันธุ์แรกที่ทุกคนเนี่ยต้องรู้จักเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเป็นกระต่ายไทยนะครับกระต่ายไทยเนี่ยนะซึ่งเป็นกระต่ายพื้นบ้านของประเทศไทยของเรานั่นเองนะทุกคนนะซึ่งมีขนสั้นน้องก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเจ้าตัวนี้ครับเจ้าดาวเหนือแต่ว่าหูเขาเนี่ยจะยาวกว่านะก็คือมีตัวใหญ่เนาะก็มีความว่องไวนะครับปราดเปรียวนะครับหูมันจะยาวกว่าอันนี้เนาะแล้วก็หน้าเนี่ยจะค่อนข้างแหลมนะทุกคนนะแล้วก็มีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรงสามารถกระโดดได้สูงทนต่อสภาพอากาศได้ดีและมีหลากหลายสีนะทุกคนนะ สายพันธุ์ที่2นะครับก็คือมินิเล็กนะครับซึ่งกระต่ายสายพันธุ์นี้เป็นกระต่ายขนาดเล็กเหมือนกันนะครับก็คือมีขนนุ่มเหมือนกำมะหยี่นะทุกคนนะเป็นกระต่ายที่อารมณ์ดีเหมาะสำหรับเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับเพราะว่า นำมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเราเพราะว่า ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการตัดแต่งขนเนาะเพราะว่ากระต่าย ND เนี่ยจะมีขนแบบลักษณะเป็นกำมะหยี่ไม่ได้แบบยาวมากอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะแล้วก็ สายพันธุ์ต่อไปนะครับก็คือเล็กนะครับ สายพันธุ์เล็กนะฮะ REX นะฮะเล็กเนี่ยเป็นกระต่ายขนาดใหญ่นะครับก็จะมีขนลักษณะเดียวกับมินิเล็กนะแต่ว่ามีขนาดตัวเนี่ยที่ใหญ่กว่าและมีน้ำหนักเนี่ย 3-4.5 กิโลกรัมโหก็ถือว่าค่อนข้างหนักเหมือนกันนะทุกคนนะแล้วก็ตัวใหญ่มากๆเลยนะครับหากใครได้ต้องการกระต่ายตัวใหญ่เนี่ยก็แนะนำเลยเป็นกระต่ายตัวนี้เนาะซึ่งเนี่ยมีขนนุ่มมากๆเหมือนซาตินนะครับเขาว่าอย่างนี้นะตัวผู้มีแนวโน้มจะค่อนข้างก้าวร้าวหากไม่ได้ทำหมันนะเขาว่าอย่างนี้นะครับแล้วสายพันธุ์ที่4นะครับก็คือนิวซีแลนด์นะครับซึ่งสายพันธุ์ของนิวซีแลนด์เนี่ยอาจทำให้เข้าใจผิดว่ามาจากนิวซีแลนด์นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยกระต่ายพันธุ์นี้มีต้นกำเนิดจากอเมริกานะครับปกติน้ำหนักตัวเนี่ยสูงถึง5กิโลกรัมเลยทุกคนนะกระต่ายพันธุ์นิวซีแลนด์เนี่ยดั้งเดิมจะมีขนสีขาวเนาะแต่ตอนหลังเนี่ย ก็มีการพัฒนานะครับให้มันมีหลากหลายสีขึ้นเนื่องจากมีการผสมข้ามสายพันธุ์กับกระต่ายพันธุ์อื่นๆเนาะผู้เลี้ยงพันธุ์นี้ต้องเตรียมอาหารไว้เยอะเนื่องจากนิวซีแลนด์เนี่ยต้องกินอาหารเยอะเพราะมีขนาดตัวใหญ่นั่นเองนะตอนนี้เรามากินอาหารกระต่ายทำไมกันครับบูไนท์ครับไม่กินนะครับ สายพันธุ์ที่5นะครับมีชื่อว่าโปลิสนะครับนับได้ว่าเป็นกระต่ายพันธุ์ที่เล็กที่สุดก็ว่าได้นะครับลักษณะของโปลิสเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับนิวซีแลนด์ดวอร์ฟเหมือนกันเนาะน้ำหนักตัวเนี่ยตัวเต็มที่ก็ประมาณ8ขีดขนเป็นสีดำเทาแทนขาวนะครับเป็นสีเดียวกันทั้งลำตัวหรือมีจุดสีแซมเล็กน้อยนะครับดวงตาเหมือนเมล็ดอัลมอนด์ <laughs> วะ ไม่ชอบอากาศร้อนนะครับ สายพันธุ์ที่6นะครับคือสายพันธุ์ดัตนั่นเองกระต่ายพันธุ์ดัตเนี่ยโตเต็มที่ได้ประมาณ 1.3 ถึง 2.3 กิโลกรัมนะครับมีรูปร่างที่กลมสั้นนะครับสีของกระต่ายพันธุ์ดัตเนี่ยเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยทุกคนนะก็คือจะมีสีหนึ่งตั้งแต่บริเวณหูลงไปถึงแก้มเนี่ยนะและอีกด้านลงไปจาก สีขาวเนี่ยลงไปถึงอกเนี่ยก็จะเป็นสีที่อีกสีหนึ่งเนาะซึ่งจะเป็นพันธุ์ที่น่าเลี้ยงเนาะเพราะว่ากระต่ายนี้ก็จะมีความอารมณ์ดีมากๆเลยนะทุกคนนะตอนนี้ลูกๆของเราก็มาแย่งอาหารกระต่ายกินได้ยังไงนะลูก ต่อไปนะครับสายพันธุ์ที่7นะครับก็คือสายพันธุ์เจ้าดาวเหนือก็คือ Netherlands Dwarf นั่นเองนะครับ Netherlands Dwarf เนี่ยหรือเรียกสั้นๆว่า Dwarf ND นะครับพันธุ์นี้มีหูสั้นนะครับหัวกลมเป็นรูปแอปเปิลนะครับขนาดตัวกระทัดรัดและมีสีที่หลากหลายมากแม้แต่ Netherlands Dwarf 3สีก็มีนะครับหากใครต้องการกระต่ายประเภทสวยงามและคาดเดาได้ว่าพันธุ์นี้แหละที่เหมาะสมก็คือเนี่ยครับ ND เนี่ยตอบโจทย์ทุกคนดีที่สุดแต่ว่าที่ผมซื้อมาเนี่ยเนาะหูมันก็จะยาวนิดนึงเนาะก็เหมือนกับกระต่ายไทยเลยไม่รู้ว่าเราโดนหลอกมาใช่ไหมลูกเราไม่ใช่ ND ใช่ไหมครับเราเป็นกระต่ายไทยใช่ไหมครับลูก สายพันธุ์ที่ 8 นะครับที่ผมนำมาให้ทุกคนได้รับชมก็คือฮอลแลนด์ลอปนะครับฮอลแลนด์ลอปก็คือสายพันธุ์ของเจ้าดาวเหนือของเรานั่นเองนะครับซึ่งกระต่ายพันธุ์นี้มีลักษณะเป็นตัวป้อมหัวกลมขนสั้นหนานุ่มลื่นใบหูทั้งสองข้างแนบสนิทกับแก้มก็คือหูตกนั่นเองกินเก่งมีสีมากมายหลายหลากสีซึ่งถูกแบ่งออกเป็นกลุ่มสีต่างๆได้มากถึง7กลุ่มสีด้วยกันเลยนะทุกคนนะโตเต็มที่เนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 1.5 กิโลกรัมนะครับหรืออาจจะมากกว่านี้นิดนึงอะไรเงี้ยครับก็ซึ่งเรียกได้ว่าก็เป็นกระต่ายแคระเช่นเดียวกันนะครับ สายพันธุ์ที่ 9 นะครับ French Lop นะครับ French Lop นะครับเป็นกระต่ายหูตกพันธุ์ใหญ่ที่สุดนะครับต้นกำเนิดของกระต่ายพันธุ์ฮอลแลนด์ลอปนั่นแหละ ลำตัวอ้วนใหญ่สามารถหนักได้ถึง 4.5 ถึง 5 กิโลกรัมมีหลากหลายสีมากๆเลยนะทุกคนนะซึ่งฮอลแลนด์ลอปเนี่ยนะก็คือถูกพัฒนาสายพันธุ์มาจากไอตัวเจ้า French Lop นี่แหละกระต่ายใหญ่นี่แหละครับกระต่ายตัวยักษ์นี่แหละครับมาผสมพันธุ์กับเจ้า เนเธอร์แลนด์ดวอร์ฟนะครับก็ได้ลูกออกมาที่เป็นกระต่ายแคระเช่นเดียวกันก็คือเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ลอปนะทุกคนนะ สายพันธุ์ที่ 10 นะครับ English Lop นะครับเป็นกระต่ายหูตกที่ถูกพัฒนาสายพันธุ์ขึ้นในประเทศอังกฤษนะครับมีลักษณะเด่นตรงที่มีขนาดของใบหูที่มันใหญ่มากทุกคนนะแต่จะมีขนที่สั้นเกรียนนะครับไปทั้งตัวเลยในประเทศไทยยังไม่มีผู้เพาะพันธุ์ต้องสั่งนำเข้า เท่านั้นเขาว่าอย่างนี้นะครับแต่ว่าอาจจะมีฟาร์มไหนที่นำเข้ามาแล้วเนาะก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลที่เรานำมาจากอินเทอร์เน็ตและเว็บไซต์นะครับทุกคนนะ สายพันธุ์ที่ 11 นะครับ มีสายพันธุ์ว่า Lion Head นะครับมีขนาดตัวไม่ใหญ่มากนะครับมีขนแผงคอลักษณะคล้ายสิงโตเลยนะ ตัวอ้วนสั้นและกลมหูสั้นตั้งมีขนปกคลุมมีหลากหลายสีทั้งสีขาวน้ำตาลส้มและสีผสมขนาดเมื่อโตเต็มวัยเนี่ยน้ำหนักจะประมาณ2กิโลกรัมเลยนะทุกคนนะสายพันธุ์ที่ 12 นะครับ Teddy Bear นะครับเป็นกระต่ายที่มีขนาดตัวไม่โตมากนะครับมีขนฟูทั่วตัวและใบหน้านะครับก็คือจะมีขนพองเลย อาจมีขนที่หูหรือไม่มีก็ได้เขาว่าอย่างนั้นนะครับมีความยาวของขนตลอดทั้งตัวเมื่อโตเต็มที่ต้องมีมากกว่า3นิ้ว นะครับ จึงจะได้รับการยอมรับอ๋อเขาว่าอย่างนี้นะทุกคนนะแต่เราก็ไม่รู้ว่ายังไงเพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นสายพันธุ์ Teddy Bear เช่นเดียวกันนะทุกคนนะ สายพันธุ์ที่ 13 นะครับก็คือสายพันธุ์สุดท้ายที่เรายกตัวอย่างมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับก็คือซาตินแองโกลานะครับซาตินแองโกลาเนี่ยเป็นกระต่ายที่มีขนยาวตลอดทั้งตัวนะครับมีตรงแก้มและบางครั้งครอบคลุมถึงปลายหูด้วยนะครับขนของกระต่ายพันธุ์นี้ส่องประกายแวววาวเหมือนผ้าซาตินนะครับจึงทำให้มีชื่อว่าซาตินแองโกลานะครับลำตัวยาวขนาดกลางและรูปร่างกลมหัวเป็นรูปไข่นะครับและหูตั้งนะครับ สายพันธุ์นี้อาจหนักได้ถึงประมาณ 2.7 ถึง 4 กิโลกรัมเลยนะทุกคนนะก็ถือว่าเป็นกระต่ายที่ ขนาดกลางถึงไม่ใหญ่มากแล้วก็ไม่เล็กมากนะทุกคนนะเป็นไงกันบ้างครับสายพันธุ์กระต่ายที่ผม มานำมาให้ทุกคนได้รับชมเนี่ยนะตั้ง 13 สายพันธุ์เนี่ยมีสายพันธุ์ไหนที่เพื่อนๆเลี้ยงกันบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่เห็นเลี้ยงกันหลักๆเลยก็จะมีกระต่ายไทยเนาะที่ประเทศไทยของเราเนี่ยหาได้ค่อนข้างได้ทั่วไปนะครับก็ราคาก็จะถูกลงกว่ากระต่ายสายพันธุ์อื่นนะครับรองลงมาก็จะเป็นพวก ND เนาะกระต่ายแคะ เนเธอร์แลนด์ดวอร์ฟเนี่ยครับก็มีฮอลแลนด์ลอปนะครับแล้วก็มินิเล็กนะครับก็ในความคิดของผมก็คืออยากจะเลี้ยงมินิเล็กเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้ คือเหลืออยู่2ตัวเนี่ยเจ้าเดือนหนาวกับดาวเหนือเนี่ยก็ ถือว่าค่อนข้างมีงบประมาณในการเลี้ยงเยอะเหมือนกันเพราะว่ากระต่ายเนี่ยกินหญ้าค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็จะต้องมีอาหารเม็ดๆเนี่ยให้เขากินด้วยนะทุกคนนะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับไปกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ YouTube ช่อง DraKornMung ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับแต่ว่าเดือนหนาวกับดาวเหนือนะตอนนี้วิ่งเล่นเต็มห้องไปหมดแล้วนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
อันนี้กระต่ายดูมือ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 
อย่าลืมกดติดตาม YouTube ช่อง DraKornMung กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะ